ที่ผู่คันแดงอันนี้มันคู่กับอนไรหรอคู่กับแบบนี้วันสีนี้เนาะวันสีนี้ันีเดดยยไ้จล ของวันสีน้ำเงินไม่มีวันสีน้ำเงินของหนูไม่มีได้แต่สีขาวได้เนอะอือสองทำแบบนี้แต่ว่าสูงอะไรครับาทำแบบนี้แต่ว่าแบบนี้แด็กเด็กเตรงนี้ตรงนี้เป็นไงอืม

ใหญ่ตอนเป่านะมีตอนเป่าด้วยลูกไหนตรงเป่านะลูปไหนเป็นไหนไข้เป่าใข่เป่าเทียนนะน้องครูกตะวันใช่ไค่ะพูละอานเหรค่ะพู้ละขามีตอนสองเก็บไว้จะให้ถูกน้ำมันลึกเดี๋ยวให้คุณพ่อเก็บ เนียง to ูตะวันเยอะนป่ะเยะแล้วครับนะคะงูนูตะวันนะคะมเือหมันมันวิ่งในน้ำได้หวฮึมในน้ได้รถม่สูงเขเรยรถออฟโรด ไม่มีคนแต่ครับไม,ม่มีคนแต่มีพวงมาลัยนะครับโอเคนั่นบังคับแต่พูดไม่ได้ไ<า>ครูใ <c oughs> ส่ฐานยังคร<ห>ูใส่ฐานยังฐานลิ้นกิริมทอ่ะ <c oughs> มีปะน้องครูลองเปิดดูเลยครับเปิดสวิตช์ด้านหลังมีปะแต่ <c oughs> เ,เดี๋ยวเปิดเออมีที่เปิดอยู่เออหยุดแ้วเออหยุดแล้วแล้วเขาอยุดแล้วเออหยุด ้ไงข้างของมวไ่ว่านีกันด้วยม่เขาสวยรง้แบบวาอันนี้ยไนละขอตงีออก ครูเนี่ยงพูลองยิ้มดิให้พี่ชอบดูฟันเนี่ยฟันยังอยู่วะฟ e. ันหลุดเหรออ่าหลุดไปนโอ้วันฟันสวยนะย้ายเข้าข้างในหลุดไปย้ายเข้าข้างในถึงปัญาเนาะ